สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาแนะนำสินค้า Resident Evil สอง เป็นโมเดลนะฮะ ซึ่งผมได้มาสองค่าย ค่ายแรก ก็จะเป็น เอช แอล ดี อาร์ ครับผม ค่ายที่สองก็จะเป็นค่ายเดียวกับ Jill Valentine Master Team นะฮะ เออแนะนำความแตกต่าง อันนี้จะเป็นภาคเก่าในของภาค PlayStation หนึ่งนะฮะ ส่วน อ่ารูปร่างหน้าตาภายในครับ อ่า คล้ายจิวครับผม แต่ว่าอันนี้จะเป็น รุ่นผลิตปี สองพันสิบแปด ครับ ก็จะเป็นภาคของ ตาม ตามนี้เลยฮะ ตามที่ออกจากเกม นะฮะ ครับ นี่ครับ ส่วน Master Team เนี่ยเขาจะทำเป็นของ Resident Evil ภาค Remake นะครับ ซึ่งหน้าเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ชมความแตกต่าง อันนี้จะเหมือนภาค Remake มากกว่า ก็คือ PlayStation สี่ นะฮะ นะครับ ได้อ่า อันนี้ได้มาค่อนข้างอ่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่ามีแค่หัวอย่างเดียว ส่วนอันนี้ได้มาแรงหน่อยครับ หายาก หายาก นะฮะ ก็ ยังไง ถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณครับ